สวัสดีพี่น้อง FC นะคะ FC เก่า FC ใหม่เนาะถ้าเกิด พี่ใจยังไม่กลับไปนะคะเพื่อนคอมเมนต์มาใหม่นะคะเพื่อนจ๋าคอมเมนต์มาใหม่เนาะบางที พี่ใจมันเลื่อนหาไม่เจอมันยาวหลายวันนะคะเพื่อนจ๋า รบกวนเพื่อนคอมเมนต์มาใหม่นะพี่จะได้ตามไปหานะคะเพื่อนจ๋า โอเควันนี้พี่ใจก็จะพามาสรุป5ลาวนะคะของวันที่2กันเนาะก่อนไปสรุปก็เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆจ๋าเราต้องมีคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุ18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะพี่น้องจ๋า โอเคเราก็จะมาสรุปกันเลยนะคะเพื่อนๆของ5ลาวนะคะรอบแรกก็ลาวสตาร์นะคะเพื่อนๆจะลาวสตาร์ผลที่ออกฝั่งนี้พี่ใจจะแยกเด่นไว้ให้ก็คือ พี่ใจจะเน้นรูดหรือใครจะเอาไปเปรียบเทียบจับคู่ในตาราง ในชุดรวมนะคะเพื่อนๆอันนี้พี่ใจจับเป็นชุดรวมให้เด่นวิ่งรูดรวมเนาะแล้วก็มาแยกเด่นให้เปรียบเทียบดูนะคะเพื่อนๆจ๋าสำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามา FC เก่าก็น่าจะรู้เนาะพี่ใจวางแบบนี้นะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้พี่ใจไม่ได้เขียนให้3กับ8น่ะมันจะต้องเป็น8ไปจับคู่เนาะแล้วอันนี้ก็เป็น7นะคะถ้าใครชอบก็จะจับไปเรื่อยๆนะคะ โอเครอบลาวสตาร์นะคะลาวสตาร์ผลที่ออกก็ 15 นาฬิกานะคะครึ่งถึง 15:45 นาทีเนาะโอเค เราไปต่อกันเลยนะคะเพื่อนจ๋าผลที่ออก39 93012นะคะเพื่อนจ๋า9 930 3มาค่ะเพื่อนจ๋า30เนาะ30ก็มาในตัวเจาะให้ด้วยตัวเด่นรวมด้วยนะคะเพื่อนจ๋า <coughs> ขอโทษขออภัย สำหรับ6กับ9พี่ใจจะไม่ทิ้งเขาเห็นไหมพี่ใจจะวางตลอดถ้าใครมองตรงนี้นะคะ3ตัวก็จะเป็น930เนาะ930นะคะเพื่อนๆ ตารางนะ ตารางจะมาทุกวันถ้าใครจับเป็นนะถ้าใครสังเกตนะเพื่อนจ๋า อันนี้ก็ในชุดรวมแล้วก็เด่นนะคะ อันนี้เด่นแล้วก็บวกชุดรวมนะคะเพื่อนเนาะสำหรับ12นะคะก็ไปอยู่ที่ตารางเหมือนกันนะคะเพื่อน12นะคะ ตารางเนาะอันนี้โอเคนะคะเพื่อนจ๋าสำหรับ1วิ่งกำลังวันก็มานะคะ0ก็มี1กำลังวันแล้วก็อันนี้เข้ามา30เห็นไหม เดี๋ยวพี่ใจโยงให้ดูอย่างนี้เนาะก็มาคู่กันนะคะเด่น แล้วก็เข้า เด่นแยกให้ด้วยนะคะโอเคลาวสามัคคีนะคะผลที่ออก67306นะคะเพื่อนจ๋า06ก็มาในชุดรวมในเด่นรวมอีกแล้วนะคะมา0นะ06นะแล้วก็673นะคะเพื่อน6 7 3เพราะว่าพี่ใจจะจับตัวเด่นไปไว้ที่ในตารางนะคะเพื่อให้จับคู่ง่ายนะคะเพื่อนก็มาใน7เนาะ7กับ4มันจะเป็นตัวแทนกันที่พี่ใจพูดนะคะ อันนี้ก็ตาราง3ตัวนะคะตาราง3ตัวเนาะแล้วก็7 3 3 7มีไหมมีนะคะเพื่อนๆนี่ในตัวกลับในเด่น3ด้วยนะคะเพื่อนจ๋า มี7มี3เนาะแล้วก็ ตัวกลับนะ สำหรับลาว VIP ค่ะผลที่ออก302 63นะคะเพื่อนๆจ๋า02ก็มาค่ะเพื่อนมาตามนัดเลยนะคะแล้วก็3ก็มาหลักร้อยนะคะ2นะคะก็มาเด่น เด่น2วิ่งลูดนะคะแล้วก็6 3 3ก็มาวันนี้ได้2เด้งเลยนะถ้าใครรูด3รูด2นะคะเพื่อนเพราะมันจะ0 2 6 3เนาะก็เข้าในตัว36ด้วยในชุดรวมตัวกลับนะคะเพื่อนๆ302มีไหม302นะคะอันนี้ก็ ตารางอีกแล้วนะคะเพื่อนๆถ้าใครจับเก่งนะจะได้ทั้ง3ตัว นะคะ02ก็มาเนาะ63ก็มานะคะแต่ว่าจะมาในตัวกลับเนาะเพื่อนๆต่อไปลาวสามัคคี VIP ค่ะผลที่ออก6 2 3 4 6นะคะ6หลักร้อยก็มานะคะ2 3มีอีกไหมมาในตัวกลับ3 2นะคะเพื่อนๆมาในชุดรวมแล้วก็6 3 2แล้วก็ตาราง3ตัวด้วยนะคะ ตาราง3ตัวเนาะแล้วก็มาในชุดรวมนะคะ ชุดรวมแล้วก็4 6 4 6ก็มาในตัวเจาะตัวเด่นนะคะเพื่อนเราก็มาในตัวเด่นวิ่งลูดด้วยนะคะ มาได้ทั้งชุดรวมทั้งอันนี้ด้วยเลยนะเพื่อนๆถ้าใครดูจับคู่เปรียบเทียบเนาะ นะคะต่อไปลาวสตาร์ VIP ผลที่ออก60113นะคะ01มีไหม01พี่ใจไม่ได้เอาเจาะมาข้ามแต่ว่าในตารางมีนะคะ01 601 601ก็ตาราง3ตัวอีกแล้วนะคะเพื่อนๆตาราง3ตัวแล้วก็ มาในเด่นวิ่งรูด0ด้วยนะคะแล้วก็เข้าที่01ด้วยในตารางนะคะแล้วก็1331นะคะก็ในตารางนะคะ มาในตารางด้วยนะคะเพื่อนๆจะโอเค แล้วก็มาตัวเด่น3นะคะเพื่อนๆจ๋าในชุดรวมก็ ยินดีกับพี่น้อง FC เนาะ FC ที่ใครเข้ามาดูมาชมนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะแชร์ให้เพื่อนๆที่ยังไม่ได้เข้ามานะคะจะได้มาเอาโชคเอาลาภกันเนาะสำหรับมาต่อวันที่3กันเลยสำหรับ5ลาวเนาะพี่ใจก็ให้เด่นอันนี้พี่ใจคิด ตัวเด่นสูตรใหม่นะเพื่อนๆลองดูนะพี่ใจย้อนไปดูแล้วมันเข้านะคะเพื่อนๆลองดู นะคะวันนี้ก็ให้เด่นที่0 8 9 8กับ3นะ9กับ6เราสามารถจับในนี้เป็น3ตัวได้พี่ใจเพียงแต่พี่ใจโยงให้ดูนะคะอันนี้ <coughs> ขอโทษอีกค่ะ แล้วก็ตัวเจาะตัวเด่นนะคะ ตัวเจาะในล็อกหวยลาวนะ ใครชอบที่พี่ใจเจาะให้ก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านหรือชื่นชอบตัวไหนก็สามารถจะหยิบจับเลือกไปเปรียบเทียบกับ อาจารย์ท่านอื่นนะคะเพื่อนๆจ๋ากับแอดมินท่านอื่นดูเนาะแล้วก็ในตารางนะคะ ตารางก็สำคัญเนาะ จับ3ตัวอันนี้คือตารางจับคู่นะคะพี่ใจอาจจะไม่เหมือนใครวางไม่เหมือนใครนะคะเพื่อนๆแล้วก็ สำหรับเด่นวิ่งรูดนะคะ เด่นวิ่งรูดก็ จัดไปตามนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นพี่ใจจะไม่ทิ้งนะคะ4กับ7จะเป็นชอบเป็นตัวเดียวกันนะคะ ตัวแทนกันก็ สังเกตได้สีแดงห้อยนี่ก็จะชอบมานะคะเพื่อนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะ เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ขอให้ท่านขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัย แล้วก็มีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกวันและตลอดไปขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ